เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Gas Station Simulator นะครับ เกมจำลองการ เป็นเด็กปั๊มนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา New Game กันเลยนะฮะ เป็น Early Day แจกฟรีใน Steam นะครับ ให้ได้ลองเล่นกัน สักที่หนึ่งบนโลกใบนี้นะครับ นี่คือ Spider-Man นะฮะ สักสไปเดอร์แมนด้วยตรงฝ่ามือนะครับ หลังมือ พูดผิด นะครับ เราก็ รับบทเป็น เสี่ย ขับรถหรูๆนะครับ เพื่อมาหาสถานที่ทำธุรกิจนะครับ แล้วเราก็มาสะดุดตากับป้าย Gas Station Simulator ครับ โอ้แล้วมีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะ ที่นี่มันที่ไหนกันเอาแล้วมีที่หนึ่งครับ for sale สำหรับเรานะ จอดดังกรึบเลยฮะโอ้แล้วดูน้องหมาพยักหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกว่าที่นี่แหละที่นี่แหละต้องเป็นที่นี่เท่านั้น ก็เลี้ยวเข้าไปครับโอ้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลยเหรอ You are now the owner of Das Bro เราเป็นเจ้าของปั๊มนี้เรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับ12 ชั่วโมงหลังจากนั้นฮะเราคือโอ้มานอนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงชั้นด่านฟ้าเหรอเอ้ยชั้น ห้องใต้หลังคาเหรอเนี่ย ก็มีไฟแล้วก็อันนี้เป็นหนังสือเหรอ อ๋อหยิบได้ อ๋อนี่เป็นกล่อง เอาไปทิ้งเหรอ โยนถึงแล้วเนี่ย โฮปุ๊บ นี่ <laughs> อันนี้เป็นกล่องขยะ ดังนั้นเราต้องทิ้งให้ลง พื้นนะครับ <laughs> อาจจะต้องชาร์จมากกว่าเดิมแล้วก็ปุ๊บ แบบนี้น่าจะง่ายกว่านะวูดจูโอเค อย่างไรก็ลง ซื้อปุ๊บ คุณจะมาเหนื่อยแบบนี้ไม่ได้นะ คุณจะมาเหนื่อยกับการเก็บขยะไม่ได้นะเนี่ย เรารับบทเป็นผู้จัดการปั๊มทำไมเราต้อง มาทิ้งขยะอะไรแบบนี้ มันทิ้งขยะแล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูด้านบนแป๊บหนึ่งนะฮะ คือเรายังไม่ได้สำรวจเลย อันนี้มีกล่อง กล่องทำอะไรบ้าง อ๋อตรงนี้เป็นขยะหมดเลยนี่นะ ดังนั้นแป๊บหนึ่งแล้วกัน ตรงโน้นมี question mark นี่เป็น day 1 ครับ เวลา 01:47 แล้วคือเราเพิ่งซื้อมาแล้วเราก็ต้องมา โอ้ แล้ว วนมหาศาลขยะ task complete ก็เป็น quest เก็บขยะสินะ Follow the high water cable and find a way turn on เขาบอกให้เราตาม question mark ไปนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วผมตัดสินใจซื้อได้ยังไงวะเนี่ย สภาพขนาดนี้คือต้อง renovate ใหม่ทุกอย่างเลยนะ ประเด็นอะบอกให้ตามอันนี้มาแล้วก็ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ให้เราเปิดใช้งานแสงไฟภายในปั๊มของเราครับ โอ้โห แล้วดูสิ ไฟกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ แล้วใครมาเปิดเพลงวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นเครื่องเล่นเกม อ๋อ เป็นเครื่องเล่นเกม <laughs> ต้องใช้ตังค์ในการเล่นด้วย ซึ่งเรามีอยู่0ซึ่งต้องการต้อง5ดอลนะ เราคงต้องหาทาง ทำมาหากินแหละครับ คือให้ตังมา0ดอลแต่ว่าเราต้องมา renovate เจ้าปั๊มน้ำมัน ดัสโบของเราให้ผู้คนเข้ามาใช้งานนะฮะ ดังนั้น เราต้องทำตามที่เขาบอกก่อนเลยฮะ ตอนแรกก็เงียบอยู่นะ พอผมเดินมาใกล้แล้วโทรศัพท์มันดังเกมนี้มันหลอนนะเนี่ย โอเค กดรับโทรศัพท์ครับโอเค
Congratulations. It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
เขา ก็โทรมา แสดงความ ดีใจกับเราเลยครับ
Yes, I'm a busy person,
เรามี mailbox
but as luck would have it, that land I will send you emails on a regular basis.
mailbox พูดไปเลยพูดคนเดียวไปเลย ให้เขาคุยโทรศัพท์คนเดียวไปเลย มี mailbox ครับ1อัน ซึ่งเราจะไปดูตรงไหนเอ่ย เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการดู โอ้ แล้วดูสิครับ คอมพิวเตอร์รุ่นโบราณโบราณเนี่ยก็มี mailbox นะครับ ขึ้นมาเราก็ติ๊กตรง mailbox แล้วก็ใครแปลออกแปลทันก็อ่านตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมจะเน้นเนื้อเกมนะครับ เนื้อเกม <laughs> นั่นแหละ เราได้คอมพิวเตอร์แล้วตรงนี้มันยังทำเงินไม่ได้ เราต้อง follow ไปก่อนครับ โห แล้วขยะอย่างเยอะ เฮ้ย มันให้เราขับรถไถแล้วผู้ชม อ้าว what the hell ขึ้นมาปั๊บน้ำมันหมดปุ๊บ ต้องไปหาน้ำมันอีกทีนะ เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะ กดชิปก็ไม่วิ่ง โอเค เดิน เก็บก้อนหินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย เนี่ยฮะ เขาให้มาหยิบน้ำมันนะครับ ก็หยิบน้ำมันเพื่อเอาไปเติมรถไถของเรา เพื่อจะใช้ในการ กอบกู้อิสรภาพ ของปั๊มน้ำมันฮะ ก็มาถึงฟิวแล้ว มันให้เรากดเพื่อทำการเติมน้ำมัน แล้วเราจะไปเติมใครเนี่ย อ๋อ นี่ฮะถังน้ำมันที่เราได้มาเมื่อกี้นะ เราก็ tank no fuel recover the fuel ต้องไปแวะที่คอมพิวเตอร์นะครับ quest ต่อไปของเราเขาต้องการให้ เรา delivery น่าจะสั่งน้ำมันแหละ นี่ delivery เรียกมาเติมน้ำมัน โอเค คือเราไม่รู้ว่าเขามาเติมน้ำมันหรือยัง อ๋อ delivery เมื่อกี้คือเขามาเติมน้ำมันให้เราแล้วแบบอย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำ ตอนนี้เราก็ได้ถังน้ำมันเต็มถังแล้ว เราก็ต้องเอาไปเติมเจ้ารถไถของเราครับ ซึ่งเติมไง เติมไงก่อน กด F นี่คือถังน้ำมัน แล้วเราจะไปเติมยังไง อ๋อ นี่ มาอยู่ตรงนี้ เราต้องเติมเข้าไป <laughs> ขอโทษครับ น้ำมันเต็มเราก็ต้องกดเติมเข้าไปในท่ออันนี้ เรียบร้อย เขาให้เรามาไถ อ๋อ ไถเจ้าดินที่อยู่หน้าปั๊ม ตักทรายเพื่อเอาไปถมอีกที่หนึ่ง เฮ้ย overheat อ๋อ เมื่อกี้คือ มันหนักเกินไปครับทำให้รถไถเรา overheat ได้นะ ดังนั้นเราต้องตักในปริมาณที่ไม่เยอะเพื่อจะทำให้รถของเราไม่ overheat นะครับ Hold back to cool engine อ๋อ ต้องคลิกขวาเพื่อทำให้ engine มันเย็นลงด้วยนะเนี่ย ต้องขยันเป่าปุ๊ดๆนะฮะ นี่ขยันเป่าควันเพื่อให้เครื่องมันเย็นอยู่ตลอดเวลา เราต้องเอาทรายไปเทก่อนนะทุกคนเทลงไป แล้วเหมือนเขาให้เรา open the gas station for customer ครับ โอ้ แล้วแค่ตักทรายเมื่อกี้นะ ให้มา open ซะแล้ว โอเค เราจะ open แล้วรถอย่าเพิ่งไหลนะเพื่อน ถ้ากดตรงนี้คือเราจะเปิดปั๊ม นี่เรียบร้อยครับ จากป้าย close กลายเป็น open นะ เราก็ต้องขับรถไถไว้ก่อน ต้องมีคนมาเติมน้ำมันดังนั้นเราต้องไป stand by ขอจอดไว้ก่อนเลยกันทุกคน เพราะว่า <laughs> น้ำมันหมดอีกแล้ว มันให้เรามาตู้เล่นเกม เดี๋ยวเราต้องเล่นเกมเหรอ เกมอะไรเนี่ย โอ้โห เกมรถบังคับ มีทำเวลาด้วย โอ้โห ยกลอยไปเลยตีลังกาก็ได้ โอ้โห my god go back go back เฮ้ย มีลูกค้ามายืนรออยู่ โอ้โห นี่ไง เอาเวลาไปเล่นเกม ไม่ได้ไปเติม สวัสดีครับคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าจะเอาแก๊สโซฮอล์หรือจะเอาดีเซลครับ ว่าไป เห็นรูตรงนี้แล้วก็จิ้มมาเลยฮะเขาเติมเท่าไหร่อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ย เต็มถังอยู่แล้ว จัดไป ขอโทษ <laughs> ผมเติมเยอะไปเหรอครับคุณผู้หญิง แล้วคุณผู้หญิงไปไหนฮะ คุณผู้หญิงเติมเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ผมก็ปิดให้แล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คุณผู้หญิง ขอบคุณมากๆครับ โอ้โหท่านั่งเชียร์โหดร้ายจริงๆ เติมเลยฮะ เขาก็แบบอารมณ์เสียนิดหน่อยนะฮะ ที่ว่าเราไปเติมเยอะกว่าปริมาณที่เขาต้องการนะครับทำไม mailbox มันมาบ่อยจังเนี่ย อ๋อ นี่คือเรา โอ้เราได้ตังค์จากการขายขยะแล้วเนี่ย หรือเติมน้ำมันเมื่อกี้นะเป็นเติมน้ำมันมากกว่าฮะสักครู่ครับ มีลูกค้ามาอีกแล้วฮะ เราขอไปเติมน้ำมันก่อนนะ ไม่ทราบว่าเอาเท่าไหร่ครับ รอแป๊บครับคุณลูกค้า ยังไม่ถึงเกณฑ์ คุณอย่าเพิ่งขึ้นรถสิครับ เดี๋ยวเติมสองรอบวันนี้แล้วคุณก็ทิ้งไปเลยอย่างรวดเร็ว อ๋อ มันให้เรากดแท็บแล้วก็ใช้ โอเคเพราะนี่คือถังขยะ เราสามารถเก็บขยะได้ ขยะชิ้นเล็กๆน้อยๆเก็บลงถังขยะ แบบนี้ก็ดีหน่อย เชิญจอดครับคุณลูกค้า ป้าเอาเท่าไหร่ครับ เอา 95 โอเคครับ ได้มา 22 ดอลขอบคุณมากครับ ไว้มาใช้บริการใหม่นะครับผมขออนุญาตไปทำความสะอาดเหมือนเดิม เก็บขยะอย่าให้ลูกค้าต้องมาโวยว่าปั๊มนี้มันไม่น่าใช้บริการเพราะมันสกปรก เป็นการบอกว่ามีถังขยะ 3 ถัง ต้องแอบส่องหน้าร้านตลอดครับว่ามีคนมาหรือเปล่า นี่ เราขายขยะได้ด้วยนะทุกคน เฮ้ย ใครอะโหตกใจหมดไอ้น้องชาย เฮ้ยมาทำอะไรอะ มาวางบอมเหรอตกใจครับเมื่อกี้คิดว่าผีเด็ก เดี๋ยว เด็กป่วนขอโทษครับมาช้าเอาครึ่งถังนะครับได้ครับสักครู่ครับผม เราต้องรีโนเวทสถานที่แห่งนี้ เพราะที่นี่คือบ้านเราเวลาเติมน้ำมันแล้ว ขนาดนี้ตี 3แล้วเนี่ยยังมีลูกค้ามาเติมน้ำมันอีก สักครู่นะครับ
Have a nice day.
โอ้เราได้อุปกรณ์ปัดกวาดมาด้วยนะปัดกวาดคราบสกปรกคราบบนพื้น นำขยะมาทิ้งนะครับทุกคน quest วันนี้ขอเป็นเคลียร์ห้องทำงานก่อนแล้วกันทิ้งให้หมดสักครู่ครับคุณลูกค้า หลายเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้เช็คเลยวันเนี้ย นี่มันเช้าวันใหม่แล้วนี่ว่า
Have a nice day.
อันนี้เป็นวันที่2แล้วนะแล้วเราก็ยังทำความสะอาดตรงนี้ไม่เสร็จ ดังนั้นขอทำความสะอาดให้เสร็จก่อนแล้วกันเชื้อลงเชื้อรา โอ้คุณลูกค้า ทำหลายอย่างเหลือเกินเนี่ยปั๊มเนี้ยอยากจ้างพนักงานมาเพิ่มซะเหลือเกินคุณตำรวจไม่ยอมออกมาสักทีคนจะเติมน้ำมัน ครับผมคุณตำรวจ have a good day ครับโอ้แล้วความสะอาดยังเยอะเอ้ยความสกปรกยังเยอะโอเคทำความสะอาดเอาให้สะอาดเอี่ยมโอ้แล้วเราอ๋อได้กุญแจในการขายรถ เพื่อไปขโมยของลูกค้าหยอกหยอกไม่ใช่ละใช้ในการไขเอา เราต้องไข 1 2จะไขยังไงล่ะเนี่ย A D แล้วก็ space bar to hold หักซะแล้ว ยากเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อยได้เงินจากหลังกระบะมา14 ดอลด้วยโอ้โห โอเคเลยคุณตำรวจโอ้ยเก็บหลักฐานก่อน <laughs> ไม่ได้ไปทำอะไรมา อยู่ในปั๊มเราทำได้อยู่แล้ว เติมคุณตำรวจก่อนนะครับ
Thanks a bunch.
ครับผม ทำไมลูกค้าตำรวจเยอะจังล่ะเนี่ยแถวนี้ สงสัยแล้วเนี่ย เดินทางปลอดภัยครับคุณตำรวจ เอาเป็นว่า ขออนุญาตปิดปั๊มก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้นอนนะมาวันแรก ปิดปั๊ม เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่มารับชมกันนะ อยู่ในวันที่2โดยเราปิดปั๊ม โอเคเจอกันครับสวัสดีฮะ